เข้าเดือน 6 เฮาก็สิปลูกข้าว ปีใดฝนตกหลายก็โชคดีไป ปีใดแล้งหลายก็ฝนก็บ่ตกเลย ก็ไปเบิดเลย แต่ก่อนนี่บ่มีปั๊ม ข้าวนี่เหลืองแห้งตายเบิด ผักก็ปลูกบ่ได้ ทุนก็จม มันแล้งเกือบทุกปี แล้วแต่แล้งมากแล้งน้อย พอให้เขามาเจาะบาดาลให้ ตอนแล้งนี่ฝนน้อยน้ำน้อย ก็ยังปั๊มน้ำขึ้นมาเติมได้ ตัวปั๊มที่เขามาทำให้ก็ดี ทนดี ใช้มานานแล้วก็บ่มีปัญหาอิหยังเลย แถวนี้มันบ้านนอก ไฟตกไฟดับก็ดูดู แต่ช่างเขาบอกว่าปั๊มตัวนี้มันทนไฟตกได้เด้ ตัวเนี้ยมันดี ก็สบายใจ พอมีน้ำก็ทำนาได้ เกี่ยวข้าวไว้กินไว้ขาย มีกินมีเงินมีทอง อยู่ดีมีแฮง